ผมจะปิดท้ายเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวติดตามข่าววันนี้เครียดๆหลายเรื่องนะ
ค่ะ
มาดูภาพใช่เหรอ ชัชชาติฉันชาย แต่งกายเกาะรันเวย์คืออะไร
Front row เลยค่ะ ไปดูแฟชั่นโชว์ของแบรนด์ Poem นะคะ เป็นดีไซเนอร์คนไทย ที่จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนมาครบเลยค่ะ คุณชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่ากทม และอาจารย์ฉันชายสิทธิพันธ์นะคะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ประเด็นก็คือบนเวทีบนแคทวอล์กนะคะ นี่นางแบบ
อ๋อพี่สาวหรือเปล่า
พี่สาวค่ะ อาจารย์หนึ่ง หรือว่ารองศาสตราจารย์ดรปรีชยาสิทธิพันธ์ อดีตอาจารย์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาพี่สาวของทั้งคุณชัชชาติและคุณหมอฉันชายมาเดินแบบ
ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยมาดูแฟชั่นโชว์นะ เอ้มาแล้ว พี่สาวผมมาแล้วเอ้ นี่พี่สาวผมครับ อาจารย์ปรีชยาหน้านิ่งมาก หน้านิ่งมาก เอ้
ค่ะ อาจารย์ชัชชาติพูดในไลฟ์ด้วยนะคะ บอกว่าหนแรกในชีวิตเลย พอดีพี่หนึ่งพี่สาวมาเดินแบบให้ Poem แบรนด์ดีไซเนอร์ไทย ซึ่งเจ้าของแบรนด์เป็นลูกศิษย์อาจารย์หนึ่ง
อ๋อ
แล้วเมื่อวานเนี่ยค่ะ ตอนไปเดินแบบเนี่ยเป็นวันเกิดของอาจารย์หนึ่งด้วยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋ออ่ะ เดี๋ยวไม่รู้ใครจะว่าหรือเปล่า ฝนตกแล้วไปดูแบบเดินแบบ
อืม
อันนี้